เอาละครับ ก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ก็เกมมิ่งนะครับ เกมมิ่งนั่นแหละ พอดี คือผมเปลี่ยนชื่อนะฮะ เปลี่ยนชื่อ โอเค ก็วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรอะ Mech Arena อ่ะ เราก็ต้องกดยอมรับนะฮะ กดตรงอื่นมันก็ไม่ได้อะไรหรอก มา เราจะมายอมรับกันเลย เออ เอา โอ้โห ดาวน์โหลดตั้งเยอะเลยเหรอ ก็ได้ เออ มาเริ่มกันที่วิธีเล็งเป้าหมายแรก ปัดหน้าจอเพื่อเล็งเป้านะครับ อ่ะ นี่ โอเค ปัดหน้าจอไปทางซ้าย ให้กดปุ่มยิงระหว่างที่เล็ง ดูซิ ยิงเป้าให้ตรงได้ไหม อ่า หุ่นยนต์แต่ละตัวมีทักษะของตัวเอง เปิดใช้บูททักษะ เอ้ย ตัวบูททักษะของหุ่นยนต์ ตัวนี้เพื่อเร่งความเร็ว ถัดไป กดนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ ก็คือจอยสติ๊กนะครับ กดเพื่อเคลื่อนที่ หุ่นยนต์ศัตรูได้ยึดจุดควบคุมแล้ว จงกำ กำราบมันและยึดคืน คือขอโทษครับ พอดีไม่ค่อยอ่าน มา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 ปะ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 โอเค เครื่องหมายนี้บอกสถานะกระสุนคอยสังเกตบ่อยๆ กระสุนได้ไม่หมดระหว่างรบ อ่านผิดขออภัยนะครับ มาครับ เรามายึดกันเลย โอเค เรียบร้อยครับ เรายึดเรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ มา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  อ่า ทำลายหุ่นยนต์หมดแล้วเราชนะแล้วครับ ก็นี่จุดควบคุม เออ ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะฮะ เอ้ย มันต้องอ่าน สะสมแต้มผลงานหนึ่งร้อยแต้มโดยยึดจุดควบคุม อ่านไม่ทันแล้ว ขออภัยครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเอ่ย นี่ไม่รู้เลย อันนี้ อันนี้คือผู้เล่นจริงๆใช่ไหม คงไม่ใช่บอทนะคะ ใช่ครับ น่าจะเป็นจริงๆ ผู้เล่นจริงๆนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ มา อืม ผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน มันมีจุดกำบัง กำลังยึดครับ มา ยึดจุดควบคุมได้แล้ว เออ มามา ยิงครับ ยิงยิงยิง เออ เหยื่อแรกครับ เอ้ย กำจัดได้ โอ้ย ตกใจเลย มา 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 เข้ามา เข้ามา เออ เต็มครับ มาครับ เกมกระตุกขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวรีโหลดก่อน ยึดก่อน โอ้ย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  แหลกขออภัยครับ โทรศัพท์ไม่แรงอะ ยิงยิงกาดเข้าไปเลยนี่ไง นี่ไง double kill จุดตรงนี้มันยากสุดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าจะยึดต้องขึ้นจุดตรงกลาง เหลือแค่จุด เอาลบชนะ นี่ เอ็ม วี พี ครับ งานนี้ มา ต่อครับ คือไงอ่ะ เอาไงต่อ โอเค ก็ค่าห้ายึดสาม ความเสียหายหนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ซ่อม ศูนย์ เวลาต่อสู้หนึ่งนาทีนะครับ เอ็ม วี พี คะแนนหนึ่งพัน ลบชนะคะแนนสี่พัน รางวัลสามพันสี่ร้อยห้าสิบ สาม เอ้ยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่สามสิบครับ สามสิบ คะแนนต่อสู้รวม สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ไปเลย ต่อ เอ็กซ์ พี บวกยี่สิบ ก็เหมือนจะได้หีบมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ อะไร คุณจะได้รับ E เอ็กซ์ พี จากสนามรบสะสม เอ็กซ์ พี เพื่อปลดล็อกหุ่นยนต์และอาวุธใหม่ ชนะการต่อสู้เพื่อรับมัน เอ้ย ไม่ใช่ เพื่อรับแต้มชนะ สะสมแต้มชนะเพื่อเพื่อรับหีบทองที่เต็มไปด้วยรางวัลพิเศษ ยิ่งฝีมือต่อสู้ เดี๋ยวนะ ยิ่งฝีมือต่อสู้ระหว่างแมตช์ดีแต้มรบที่จะได้ก็จะยิ่งสูงขึ้นสะสมแต้มรบเพื่อรับหีบเงินเต็มไปด้วยรางวัลอีกเพียบ มาครับ ไป ไปที่โรงเก็บกันเลย เกมนี้น่าจะมีอะไรอีกนะ นี่นะฮะ มีหุ่นยนต์ มีอะไรเยอะเลย นะครับ มา กด ตรงนี้ ข้างบน คุณสามารถ คุณได้ปลดล็อกไอเทมใหม่ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ อะไรเนี่ย รับเลยครับ อืม ซื้อเหรอ เอาให้ซื้อจริงดิ โอเค ก็ได้ อืม ได้หุ่นตัวใหม่ครับ ชื่อว่าอะไรอ่ะ แลนเซอร์เหรอ น่าจะใช่นะครับ มันยังไม่ได้ติดปืนเลยนี่ เพิ่ม โอเค ก็คือเหมือนต้องติดปืน ใช่ เออ ใช่ มันต้องติดปืนครับ มา เรามาดูกันว่าเราได้ เอ้ย เฮ้ย เราได้นี้ด้วยอ่ะ ติดตั้ง ซื้อ ได้อาวุธปืนมาครับ อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี สอง อาวุธทั่วไปนะครับ มา เออ มันมีอาวุธอะไรม่วงๆด้วย แต่ว่ากดต่อครับ เหมือนเขาจะให้แบบกดเรากดตามก่อนนะ เนี่ย เนี่ย ไอ ไอสีม่วงๆอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่มันต้องใช้ค่าพลังงานหก ซึ่งผมก็ไม่เพียงพอ หรือเปล่า ติดตั้ง โอเค ย้อนกลับ เริ่มลบนะครับ ตอนนี้เราก็โอเคไป ดูเหมือนว่าถ้าเราจะลบเนี่ย เราต้องใช้ลิมิตแต้มลบด้วยนะครับ ผมก็เหลือ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็จะมีเต็มสองร้อยนะครับ โอเค เราไปสู้กันเลยครับ ไป แมตช์สั้น แมตช์ส้น แมตช์อะไรไม่รู้ครับ เออ คุณยังเก็บได้อีก ก็ทัวร์นาเมนต์ แมตช์อะไร ไอ้คุณแม่กุญแจล็อกมันบัง ไม่ต้องสนใจครับ ไปเลยไป ไปเลยครับ มาครับ ถูกศัตรูเห็น เดินไปข้างหน้าวิ่งเร็ว แต่แล้วแช่เพื่อขึ้นที่ เติมกระสุน แตะเพื่อล็อกเป้า ยิงอาวุธขวา โอ้โห ยิงอาวุธทั้งสองฝั่ง โอเค อ่า เรื่องหุ่นยนต์ เออ ผมเอาหุ่นยนต์นี้แล้วกันครับ จริงๆอยากลองหุ่นยนต์สีแดงเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่า เออ ใช่ ผมลืมให้ทุกคนดูนะ ก็อยากให้คนดูเหมือนกัน ขออภัยด้วยครับ ถ้าไม่ได้เลือกตาม เลือกหุ่นยนต์สีแดงครับ อะไรกัน ถูกศัตรูเห็นเหรอ อ๋อ ห้าว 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 ห้าวเหรอ เฮ้ย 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 เกิน เกิน เกินไปนะ เกินไป อ่า อ่า มองเห็นอยู่ นี่ไงมาดิ เหยื่อรายแรกครับ อื้อหือ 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 ยึดครับ ยึดครับ ยึด ทำไมรู้สึกว่ามันง่ายจังเลย
Smooth operator.
ปฏิบัติการมือเบา อันนี้ยังมือเบาเหรอ มา กระหน่ำยิง
Well done. Captured. Incoming fire.
เอ้า อยู่หลังเซอร์ไพรส์โคตรเลย มาครับ มา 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 มาดิ มาดิ เออ
Identified.
ทำแต้มเยอะๆไว้ครับ จะได้หีบ พุ่ง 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 รีโหลดก่อนแล้วกันครับ ระหว่างนี้ เฮ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย โดนไหมวะ อุ้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้ย ตาย ยิง ยิงก็ยิงไม่โดนอีก โอ้ย โอ้ย โดนอยู่เว้ย เฮ้ย โดนเพื่อนมันอะ อ้าว ชนะ
Have won the match.
เอ็ม วี พี ครับ นี่ นี่ไง หุ่นยนต์สีแดง ผมต้องลองนะ ว่าหุ่นยนต์สีแดงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยลองนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตาต่อไปครับ เดี๋ยวผมเล่นสักสามตาแล้วกัน ตอนนี้หนึ่งละ ตาต่อไปก็สอง ไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่าโอเค เราได้แต้มอีก อืม เราน่าจะปลดล็อกหีบนี่ไง เราใช่ละ เราปลดล็อกหีบแล้วนะครับ เป็นหีบสีเงินนะครับ เขามีรูปโปรไฟล์กัน แต่ผมยังไม่มีเลย นี่ครับ อ้าว เรา ผมลืมอ่านครับ ขออภัยครับ ได้ยินเสียงผมกันเปล่าเอ่ย ผมเสียใจเลยนะ ทำไมได้ยินอ่ะ อุตส่าห์พูดมาโหย คุณมีพิมพ์เขียวเพียงพอที่จะอัปเกรดหุ่นยนต์พารากอนแล้ว ลองเลย แต่ไปที่พารากอนครับ หุ่นยนต์ อยู่ในกองทัพ แล้วก็กดครับ อัปเกรด นี่ อัปเกรดแล้วครับ กลับไปที่โรงเก็บ เรามาเล่นกันเลยครับ ผมว่าผมเล่นสักสองตาก่อนแล้วกันครับ ถ้าแบบมันมีคนติดตามเพิ่มอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะเล่นครับ สะสมแต้มลบและแต้มชนะจากการต่อสู้เพื่อรับ หีบเงินและหีบทอง เกม จะจำกัดแต้มที่คุณอยู่สามารถรับได้ในช่วงเวลาสั้นๆ หากแต้มเต็มแล้ว รอให้รอเกมเคลียร์แต้มหรือเคลียร์แต้มด้วยเองโดยใช้ A-Coin ถัดไป อ้าว เดี๋ยว What the โอเค โอเค ได้ไหม คนบราซิลนี่หว่า เนี่ย จากมองจากแขนเสื้อเขานะครับ ธงบราซิล ชื่อว่าเนมาร์เหรอ มาครับ รอก่อน ดูเหมือนว่ามันจะค้าง โอเค เออ ผมลบดีกว่า ผมอยากลบแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมตัดต่อคลิปเลย รอ เออ ผมว่าผมเลิกอัดแล้วดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบไปก่อน เดี๋ยว part หน้าเนี่ย ผมจะมาเล่นใหม่นะครับ บาย